KIA GRAND CARNIVAL 2.2 SXL 2022 ตัวท็อปสุดเลย ด้านบนนะคะของตัวท็อปจะมีซันรูฟนะคะ มีซันรูฟให้ 2 ฝั่ง sunroof moonroof ค่ะนะ ใครที่มีเด็กเล็กนะคะ ตัวจอของเขานะเป็น 10 นิ้วเลย วันนี้มีรถครอบครัวมาแนะนำ KIA GRAND CARNIVAL 2.2 SXL 2022 ตัวท็อปสุดเลยคันนี้นะคะ ไมล์เพียง130,000เท่านั้นนะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สีเทานะคะ สีเทาดำนะคะมาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวไฟ Daylight Timing Daylight นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าตัว Minor Change ตัวโลโก้ใหม่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 4 จุดเลย รับรองสวยเก๋ใครที่ไม่ชอบทรงรถตู้นะ คันนี้ตอบโจทย์เลย 11 ที่นั่งนะคะ มาดูกันนะคะ ตัวแม็กของเขาจะเป็นแม็กรุ่นท็อปเลยนะคะ แม็กอัลลอยขอบ 18 นะ ยางใหม่สุดๆเลยนะ ยางปี 24 ใช้ได้อีกยาวๆนะ ยี่ห้อก็ดีด้วยนะคะของมิชลินนะคะ มาดูกันที่ตัวกระจกด้านข้างพับไฟฟ้านะคะ มาดูด้านในกันบ้าง ด้านในนะคะ ตัวท็อปของเขาก็จะมีให้ตัวลำโพงที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ออปชั่นนี่จัดเต็มเลยนะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้านะ ตัวนี้ใช้งานง่าย ๆเลยมาดูกันที่เบาะนะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ two-tone นะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้า memory ไฟฟ้านะอย่าพี่แหม่มจะโดดไปนั่งให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ memory ให้นะคะ ขนาดเบาะนี่นั่งสบายมากๆเลย มาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขานะเบานะ ใช้งานง่ายนะคะ multifunction มาพร้อมกับ cruise control นะคะ มี paddle shift ด้วยนะคะ ตัวเรือนไมล์นะคะ ก็ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่สายตายาวอย่างพี่นะก็เห็นนะคะ ไมล์แค่130,000เท่านั้นนะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วมาดูตัวโหมดการใช้งานตัวนี้นะคะ ก็จะมีนะคะกล้องให้ 360 องศานะคะ ปรับสัมผัสเนี่ยง่าย ๆเลยนะคะ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ใช้งานง่าย ๆเลยนะ ปรับอุณหภูมิได้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ เป็นระบบจอดไฟฟ้านะ จะเลือกวิ่ง เลือกหยุด เลือกว่าง เลือกถอยหลัง ใช้งานง่าย ๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ ใช้เป็นระบบไฟฟ้า และที่สำคัญด้านบนนะคะ ของตัวท็อปจะมีซันรูฟนะคะ มีซันรูฟให้สองฝั่ง sunroof moonroof ตรงฝั่งด้านข้างในนะคะ ผู้ห้องโดยสารอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญเบาะ 11 ที่นั่งใช้งานได้จริงนะ มีทั้งหมด 4 แถวนะคะ แถวหลังสุดเนี่ยเราพับไปนะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญนะ ใครที่มีเด็กเล็กนะคะ ตัวจอของเขานะเป็น 10 นิ้วเลยใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ตัวจอเขาเนี่ยไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างทันสมัยมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็วางแก้ววางอะไรเนี่ยใครที่นั่งอยู่ก็สบายมีระบบคาร์ซีทให้นะคะตัวปรับอุณหภูมิเนี่ยเป็นดิจิตอลนะด้านข้างเย็นทุกจุดเลยบอกเลยนะคะ และที่สำคัญถ้าเราไปทั้งครอบครัวอยากจะขนสัมภาระไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีตัวนี้มี rack มาพร้อมเลยนะ ตัวนี้มี rack ให้มาพร้อมมาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะคะเป็นตัวประตูไฟฟ้านะด้านหลังนะตัวนี้จะเป็นตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นระบบ LED นะคะตัว Guiding Light นะคะตัวนี้ใช้งานง่ายๆแล้วก็ดูดีมีสไตล์มากๆเลยนะคะสำหรับตัว SXL เนี่ยเป็นตัวซีรีส์ที่เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของเขาเลยนะคะมีเซ็นเซอร์หลังให้มาพร้อมนะ ประตูไฟฟ้าเปิดง่ายนะใช้งานง่ายนะอันนี้คือแถวที่ 4แถวที่ 4 ใช้งานได้จริงเหมือนกันแล้วเปิดเล็กๆให้ดูแค่นั้นนะคะเปิดดึงขึ้นมานะแถวที่ 4 ตัวนี้อันนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราวางสัมภาระตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้งานนะใช้สำหรับวางสัมภาระต่างๆนะคะแล้วก็ตัวนี้ถ้าเราไปเป็นแบบว่าเป็นออกแคมปิ้งที่ป่าเราก็สามารถที่จะชาร์จตัวนี้ได้นะตัวนี้ใช้งานง่ายๆเลยค่ะโดยทั่วๆไปชอบสีมันมากๆเลยเป็นสีเทาโทนออกดำนะคะจะดำแบบสนิทก็ไม่ใช่นะคะเป็นสีเทาโทนออกดำๆนะคะ รถที่ใหญ่กว้างขนาดนี้ไปได้เด็กๆไปได้นะ11ที่นั่งนะคะราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเยอะมากเหลือเพียงเท่าไหร่นะ 1,458,000 บาทเท่านั้นนะบอกไว้เลยนะใครที่เป็นลูกค้าที่แบบมีเครดิตดีๆมาก A บวกบวกบวกเนี่ยสามารถออกรถ 0% ได้ปรึกษากับพี่แหม่มนะคะได้เลยนะคะราคาไม่แรงเลยสำหรับตัวท็อปนะมือเดียวป้ายแดงสภาพดีๆแบบนี้นะคะรถเข้าศูนย์ตลอดนะคะสามารถโทรหาพี่แหม่มได้24ชั่วโมงเลยนะคะปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้นะคะเรามีทีมงานจัดส่งให้นะคะถึงบ้านลูกค้าเลยไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของประเทศไทยโทรมาปรึกษากับพี่แหม่ม 11 12 ออโต้ได้ค่ะ